มาเข้ามาทีมตรงนี้ แล้วก็ไปต่อยอด
เราอยู่ที่ปากน้ำชุมพรครับ ซึ่งเป็นประวัติศาสตร์สำคัญที่ปากน้ำชุมพรเนื่องจากมีการสร้าง Street Art King Bhumibol นะครับ ซึ่งเป็นจังหวัดที่ 25 จาก 77 จังหวัด วันนี้เรามากับ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชุมพร คุณกรวิทย์คุณอนันต์รามพันธ์นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดชุมพร แล้วคุณลุงนี่เป็นพ่อของหัวหน้าทีม เอาท่านกรวิทย์
ครับผม
เป็นไงบ้างวันนี้มาที่นี่เราเป็นไง
ครับ วันนี้ต้องขอบคุณทางทีมงาน Street Art
อ่า
คิงภูมิพลนะครับ แล้วก็จากอาจารย์ศรียาภัยที่มาสร้างนะครับ
ครับ ครับ
เรียกว่า street art นะในพื้นที่นะครับปากน้ำ
ครับ ครับน้ำชุมพร
ชุมพรที่นี่นะครับ
อ่า
ถือว่าเราถือว่าได้มีโอกาสนะครับภาพประทับใจให้กับคนชุมพรได้ประทับใจนะครับเป็นที่รู้จักแล้วมีโอกาสก็จะได้มาสัมผัสมาถ่ายรูปมาดูว่าความรู้สึกจากจิตใจของพี่ๆที่มาทำวาดความรู้สึกจากจิตใจของเขามาทำให้กับคนชุมพรครับผมครับ
ครับ ครับ ครับเอานายกสมาคมท่องเที่ยว
ก็เป็นกำลังใจให้ครับ แล้วก็ภูมิใจแทนชาวชุมพรทั้งหมดนะ
ครับ
และชาวปากน้ำชุมพรด้วยนะครับ ที่ว่า
ครับ
เรามี สิ่งที่เป็นยึดเหนี่ยวจิตใจเป็นที่รักยิ่ง แล้วมาวันนี้วันหนึ่งที่พวกท่านได้มา
มาอยู่ตรงนี้
ใช้ภาพ แล้วก็มาเขียนลง ซึ่งมันเป็นความภาคภูมิใจที่พวกเราไม่เคยคิดว่ามันจะมีภาพแบบนี้ที่ใน
จังหวัดชุมพร
หนังจะเรียกจังหวัดชุมพรเลยนะฮะต้องขอบคุณทางทีมงานท่านด้วยนะที่มาถ่ายทอดไม่ได้มันมาอย่างเดียวนะฮะยังมาถ่ายทอดให้กับน้องๆในด้านศิลปะของโรงเรียนศรียภัยเราด้วยแล้วก็ในครั้งนี้ก็ต้องขอบคุณแทนคนทั้งจังหวัดนะฮะแทนพวกเราใน
ครับ ครับ
เพราะว่า
นามของ
อาศัยเด็ก
ท่องเที่ยวก็ขอบคุณพวกท่านเต็มที่เลยครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ก็ กำลังใจยังไงถึงมุ่งมั่นมาชุมพรเลย
ก็มันมีคิวฮะ
อ๋อตาม
แล้วก็มีเพจมี ทีมงานที่เขารับเรื่อง
ครับผม ครับผม
อันไหนมาก่อนอันไหนมาเขาจะเราถามก็จะถามดูว่าอาคารแบบไหนถ่ายรูปมาให้ดูนะฮะ
จัดคิว
ลักษณะแบบไหนตรงนี้เหมาะ เราก็ติดต่อไปเลยเราจะจัด
อ๋อแล้วทีนี้เมื่อในการได้มีการวาดภาพวางผังอะไรเงี้ย
ทำงานออกมา ครับ
ในมุมมองของนักวาดภาพเนี่ยเรามองว่าตรงนี้มันสมควรไหมแบบไหนไหมในมุมมอง
ได้ครับเพราะว่าอาคารไม่ต้องใหญ่ถ้าอย่างนี้นะในชุมชน
ครับผมครับผม
เพราะว่า ให้คนชุมชนเนี่ยเข้ามาสัมผัส แต่ถ้าเป็นอาคารสูงมากๆเขาจะขึ้นไปก็ไม่ได้แต่ก็แค่ยืนดูข้างล่าง
อืม อืม อ๋อ
นะอย่างเงี้ย นะอย่าง ที่โรงพยาบาลหัวหินนี่ก็ถือว่าใหญ่ที่สุด
ครับผมเอาใหญ่ที่สุดในประเทศ
นะ แล้วก็โรงพยาบาลสุราษฎร์ใหญ่ที่สุดตอนนี้แล้วก็ถ้ามีอาคาร 40-50 ชั้น
ติดต่อมาได้เลย
ผมก็ไป ติดต่อมา
เคยวาดองค์พระองค์ท่านใหญ่ที่สุดสูงกี่ชั้น
ใหญ่ที่สุดก็เนี่ยหัวหินก็กับสุราษฎร์
สูงกี่ชั้นฮะ
สุราษฎร์นี่โรงพยาบาลสุราษฎร์นี่รู้สึกจะ6 ชั้นหรือ8 ชั้นผมจำไม่ได้
6-8 ชั้นเป็นรูปพระองค์ท่านเลย
ก็ลองเข้าไปในเพจเนี่ยฮะ Street Art King Bhumibol
อ๋อ Street
เข้าไปในนี้
เดี๋ยวผมถามถึงแรงบันดาลใจยังไงถึงท่านมีแนวความคิดที่ว่าจะวาดรูปพระองค์ท่าน
Art King Bhumibol
อ๋อ ผมก็ เลี้ยงดูลูกเนี่ย บอกดูนะในหลวงท่านไม่ได้ธรรมดา
อ๋อ ครับ
อย่าให้ท่านเดินคนเดียว
อ๋อ
ใช่ไหม เราต้องช่วยกันเดิน เดินตามท่าน ถ้าท่านเดินคนเดียว ไม่มีประโยชน์
อืม
ใช่ไหมท่านต้องช่วยกันเดิน
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นทำให้เป็นแรงบันดาลใจ
แล้วก็เราดูว่าในหลวงทำอะไรกับบ้านเมือง
ครับ
อย่างนั้น
ครับ
ก็เลย
โอเคจาน
ครับ
ครับ
เท่าไหร่อ่ะ
จานขอเสียงหน่อยนี่จานจากโรงเรียนศรียาภัยนำทีมมา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงมั่ง
ครับ สวัสดีครับผม <laughs> ขออนุญาตนะ อาจจะอยู่บนเครนนะครับ สวัสดีครับ ผมครูประสิทธิ์เพชรจรนะครับ ดูแลศิลปะ แล้วก็ถือว่าเป็นชุดแรกที่ทำ street art ในชุมพรนะครับก็ร่วมกับชุมนุมศิลปะและเด็กๆประมาณ 13 คนนะครับ
ครับ ครับครับ ครับ
แล้วก็ อันนี้คือเป็นหนึ่งในชุดใหญ่ที่ Street Art King Bhumibol มาช่วยเพราะเป็นจากการเริ่มต้นของพวกเราเนี่ยแหละครับ
ครับ
เริ่มต้นของชาวชุมพร
ครับ
นะครับ เริ่มต้นจากเด็กๆ ชาวชุมพรแล้วก็ครูแล้วก็ผู้สนับสนุนชาวบ้าน
ครับ
เพจต่างๆ เจ้าหน้าที่รัฐทุกคนนะที่มาสนับสนุนแล้วก็พอคิงภูมิพลเห็นว่า เราเนี่ยทำจริง
ทำจริง
การพิจารณาก็เลยมา แต่ถามว่าอาจจะในมุมมองผมเสียดายไปนิดนึงพื้นที่ค่อนข้างจะเล็ก
ครับ
เล็กแต่คุณภาพนะ อันนี้เจ้าของโครงการเขาบอกว่าใกล้ชิดประชาชนนะ แต่หลังจากนี้ครับผมได้รับคำตอบจาก กลุ่มของ King Street Art ภูมิพลเนี่ยจะตอบรับว่า เราจะจัดที่ใหญ่ในตัวจังหวัด
ครับ
ผมได้พื้นที่บางส่วนแล้ว แล้วก็ได้คุยกับผู้หลักผู้ใหญ่คุยกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเมื่อวาน
ครับ
คุยกับนายอำเภอเรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้เนี่ยท่านผู้ว่าตอบตกลง จะดิวให้เรื่องอาคารสถานที่ แล้วก็ผมก็คุยกับทีมงานแล้วว่าเราจะจัดใหญ่อีกสักครั้งโดยปกติเนี่ยจังหวัดละหนึ่งแห่งนะ แต่ว่าเราน่าจะเป็นโชคดีครับ ชุมพรอาจจะได้สองที่นะ นี่ถือว่าเป็นครั้งอาจจะครั้งแรกหรือเปล่าสองที่
อืม
ในโครงการนี้ ก็ต้องขอบคุณทุกฝ่ายที่ร่วมกันสนับสนุน แล้วก็ทำให้เกิดโครงการนี้
ครับ
สิ่งหนึ่งที่ผมภูมิใจมากคือตอนนี้มีนักท่องเที่ยวเยอะมาก วันนี้ผมมาเช้าเนี่ยนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวกันเยอะมากครับมาถ่ายรูปมาถามว่าอยู่ตรงไหนนะครับ
ครับ
โอกาสหน้ายังไงก็ฝากให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ จังหวัดชุมพรเรามีดีหลาย ๆ อย่าง และหนึ่งในนั้นก็คือ
ครับ
street art ครับ ขอบคุณครับ
ครับครับผมแล้วก็ นี่คือจากการสอบถามร้านค้านะครับ ก็จะมี ผลตอบรับคือยอดขายจากร้านค้า ซึ่งนักท่องเที่ยวเข้ามาเดินแบบเยอะมาก ร้านค้าก็ยอดขายขึ้นมา 30% นะแล้วก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับมาชื่นชมพระองค์ท่านนะครับ ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ไปแล้วครับ บ๊ายบายวันนี้